เสียงไหนเลย
ค่ะ รอนะคะ รอฟังนะคะ เขาบอกว่า ค่ะ ผู้พันชู
เกิดอะไรขึ้นตำรวจมา
เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ที่กกอกนะคะ
ตำรวจมาจริงไหม
มา มามาขับรถนำรถผู้พันมา
อืม ไม่มีใครถ่ายได้ทันนะ
ก็ถ่ายไปถ่ายไปได้ทันทุกคน
อืม มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็มาก็ลงเห็นแกก็เดินคุยกับมาส่งเสร็จปุ๊บแกก็ชี้ให้ไปที่พี่หนึ่ง
อืม
ก็ผู้พันก็เดินไปหาพี่หนึ่ง
อืม
ตำรวจนำรถมาพูดง่าย
อืม
แล้วตำรวจก็ขับรถไปเลยบอก
ๆครับผม
เกิดเหตุการณ์รู้เรื่องอะไรนะ
ตึงตึงตึง
เดินมา
ตึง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 เอ้า
จะรอแป๊บนึงนะคะอุดจะรอแป๊บนึง
บ่เป็นหยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันชู
ผู้พันชูค่ะ
เสื้อเหลืองไปไหนเสื้อเหลืองมันเสื้อเหลืองไปไหน นี่เสื้อเหลือง
เสื้อเหลือง
ส้ม
เสื้อส้ม
เสื้อส้มเสื้อส้ม
เสื้อส้มไม่ใช่เสื้อเหลืองพี่อ๋อ ค่ะ
แต่แล้วเขา แต่ตำรวจนำ